สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง ปั๊มน้ำอัตโนมัติ 400 วัตต์ตัวนี้นะครับ กับปั๊มน้ำเพิ่มแรงดัน ตัวนี้ 150 วัตต์นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ทำงานได้ ก็เพิ่มแรงดันโอเคได้ แต่ถ้าใช้แรงเยอะๆไม่ไหวครับไม่รอด พอดีผมจะใช้กับ ตอนนี้ผมต่อแท้งไว้ ตอนนี้ทำยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นร้านที่ผมมาเช่าต่างหากนะครับ ก็คือที่บ้านทำร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ แต่ว่าผมมาทำเพิ่มอีกที่หนึ่งที่หน้าเทคนิค วิทยาลัยเทคนิคนางรอง ตอนนี้ก็คือใช้ระบบ QR code นะครับ ยิง QR code แล้วก็ซักผ้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเฝ้าเหรียญไม่ต้องมาหยอดเหรียญไม่ต้องมารอเครื่องหยอดเหรียญเสียอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็อันนี้ลูกค้าให้สั่งมาให้เพิ่มนะครับ ของลูกค้า2เครื่องแล้วก็ของผม4เครื่อง แล้วก็ที่ตั้งอยู่นี่ก็8เครื่องนะครับ ทั้งหมดเป็น12เครื่อง ทีนี้ผมคิดว่าจะใช้แรงดันน้ำตรงนี้ช่วยเพิ่มแรงดันนิดหน่อย แต่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้กับเอาไปให้แม่ใช้ที่บ้านนะครับ ตัวเพิ่มแรงดัน แต่ตอนนี้ผมจะใช้ ก็คือที่บ้านใช้เป็นตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่ตัว400 วัตต์ ตัวนั้นน่าจะ250 วัตต์ก็โอเคแรง แต่150 วัตต์ไม่ไหวครับไปไม่รอด พอเวลา ไม่รอดหมายถึงว่า ถ้าเวลาน้ำซักแค่เครื่องเดียว แล้วอาการกรองคือการตัดของน้ำไม่เสถียรนะครับ แรงดันของน้ำไม่สามารถดันเข้าไปในเครื่องได้นะครับ แต่ถ้าเปิดหลายๆเครื่องพร้อมกันนะครับ น้ำมันก็จะเบาแล้วตัวปั๊มก็จะทำงานปกติ แต่ถ้าแรงดันน้ำที่แบบมันน้อยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถดันได้เลยโอเคครับเดี๋ยวผมประกอบแป๊บหนึ่งตัวนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติที่สั่งมาใหม่นะครับ แกะกล่องดู เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติราคา ได้ อันนี้แถมมาด้วย ได้เทปพันเกลียวนะครับ มูลค่าน่าจะประมาณ 10 บาท แล้วก็ นี่น่าจะ แถวบ้านขายนะประมาณ 25 บาท ประมาณ 35 บาทของแถม แล้วก็อันนี้น่าจะมากับ ปั๊มก็เป็นหอยโข่ง เอ้ย อันนี้ภาษาชาวบ้านเรียกหัวกะโหลกดูดน้ำนะครับ แล้วก็มี อ๋อ ตัวนี้เป็น คอน้ำ 1 นิ้ว แล้วก็มีฐาน น่าจะแกะข้างล่าง เป็นสี เอเซอร์ โอ้โห พอดีผมอยากได้สีเขียวมันหาไม่มีครับ จะเห็นสีม่วงสะดุดตาครับ ผมก็เลยสั่งสี ม่วงมา ปั๊มน้ำสีม่วง อันนี้เป็นปั๊มน้ำทั่วไปนะครับ ไม่มีสังกัด ไม่มีรุ่น ไม่มียี่ห้อ แล้วก็น็อตที่แถมมา เอาไว้ขันกับฐาน โอเคครับ สีม่วงสวยงาม ตรงนี้เขาเขียนว่า 400 วัตต์นะครับ เป็นปั๊มน้ำ 400 วัตต์ ที่บ้านใช้ ตัวนั้นจำไม่ได้ 350 วัตต์ ก็แรงพอสมควร แต่ตัวนี้ 400 วัตต์ เดี๋ยวเราไป ติดตั้งกันนะครับ โอ้ ตัวนี้มี พิเศษเลย เยี่ยม ตัวนี้เขามีเช็ควาล์วมาให้ นี่ครับ เช็ควาล์วตัวนี้นะครับ มาให้ด้วยนะครับ แต่ตัวที่ผมสั่งมาตัวก่อนไม่มีนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือ ถ้าตัวนี้มีปัญหา แรงดันปั๊มน้ำตัวนี้มีปัญหาก็คือ ตัวเช็ควาล์วตัวนี้จะช่วย ตัวนี้จะเป็นถังไนโตรเจนอัดแรงดันนะครับ พอเวลา รักษาแรงดันของปั๊มน้ำ ถ้าน้ำยุบตัวนี้ก็จะ ดันไว้ แต่ถ้าน้ำยุบมากๆก็คือสวิตช์ก็จะเปิดให้ปั๊มทำงาน แต่ถ้าแรงดันน้ำที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรที่มันเราไม่ได้เปิดก๊อกนะครับถ้าเราเปิดก๊อกก็คือน้ำไหลสวิตช์ก็ทำงานแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดก๊อกก็คือน้ำที่แบบ ส่วนเกินนะครับมันจะ ทำให้น้ำพองนิดหน่อย แล้วตัวนี้จะดันไว้นะครับไม่ให้ปั๊มทำงานบ่อยเกินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกปัญหานะครับปัญหาก็คือ เวลาเราใส่ เจ้า เนี่ยเวลาเราใส่ข้อต่อพวก เนี่ยครับ ใส่ข้อต่อเข้าไปแล้วปัญหาก็คือน้ำจะเยิ้มออกด้านข้างนะครับเวลา ปั๊มอัดแรงดันเยอะๆน้ำมันจะดันออกข้างนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนมากเขาก็จะหา วิธีให้มันไม่ออกข้างนะครับก็หาซิลิโคนหาอะไรเยอะแยะมาใส่เพื่อไม่ให้น้ำดันออกด้านข้างนะครับแต่ก็เอาไม่อยู่ครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีง่ายๆครับ อันดับแรกก็ เราก็วัด ก่อนว่า มันเข้าไปลึกขนาดไหน แล้วเราก็ใช้เทปพันเกลียวนะครับไม่ต้องพันเยอะนะครับตอนนี้ไม่ต้องพันเยอะ พันแค่ ให้มันหายหลวม 1 2 3 4 4 5 รอบแค่นี้พอครับ นี่นะครับ พันคือมันจะเข้ามาถึงประมาณนี้ครับแล้วก็พันเกลียว ดักไว้ตรงนี้ อันนี้ก็พันเหมือนกันครับ 3-4 รอบ 5 รอบ แล้วก็ เนี่ยครับเราก็ใช้ กาวนะครับทาเยิ้มๆไปเลย ทากาวที่เกลียวนะครับ แต่ต้องทาเร็วหน่อยเพราะว่ามันให้กาวมันแห้งเร็ว กาวที่เกลียวแล้วก็อัดเข้าไปเลยครับ ปัญหานี้คือผม แก้หายมาหลายจุดหลายบ้านแล้วนะครับ ก็เลยมาแนะนำดู นะครับทากาวอัดเข้าไปเลย ทากาวเสร็จแล้วก็รีบขันเข้าไปเลยนะครับ แน่นตึ๊บ พอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ไปทำอย่างอื่นรอ กว่าจะติดตั้งเสร็จก็กาวแห้งพอดีนะครับ นี่ครับปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับก็คือ ตัวยูเนียนนะครับ เราต้องใส่นะครับ เพราะว่า ถ้าปั๊มน้ำเรามีปัญหา มันซึมมันรั่วนะครับ เวลาแก้ไขเราก็ จะได้ไม่ต้องมาตัดต่อให้ลำบากอีกนะครับนี่ครับ ก็คือใส่ยูเนียนเข้า แล้วก็ออก ถ้า จะให้ดีนะครับ มันตัวยูเนียนนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็น นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับยูเนียนมันจะลักษณะคล้ายลูกศรนะครับ ลักษณะคล้ายลูกศรก็เอาลูกศรชี้ไปข้างนอกนะครับ ก็คือน้ำจาก ถังนะครับ ผ่านยูเนียน แล้วก็หันลูกศรเข้าไปในปั๊ม แล้วออกจากปั๊มก็เข้ายูเนียนก็หันทางลูกศรนะครับ ออก ไปด้านนอกไปหาเครื่องใช้นะครับ นี่ครับ ถ้าปั๊มเรามีปัญหานะครับ เราก็สามารถยกลูกออกไปซ่อมได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อัตโนมัติ เปิดน้ำ โอเคทำงานได้ดีปกติ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝาก เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวข้อมูลดีๆผมจะเก็บมาฝากเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ